กับสายฝนชีช้าง ดูละครเหนือพรหมลิขิตกันมาถึงตอนนี้แล้ว ได้เห็นเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้นักแสดงทั้งมาสุพรีมแม็กและพริม ถึงความหมายของเหนือพรหมลิขิต ของแต่ละคนค่ะ
ของพิมอะมันเหนือพรหมลิขิตเพราะว่าคนนี้เขาลิขิตชีวิตให้เราตลอด
ไอ้นี่อยู่เหนือเรา
ใช่
โอ้
คือสมมติเราใจเราไปทางเนี้ย แต่ว่าถ้าเขาบอกให้เราไปทางเนี้ยเราก็ต้องไปทางเนี้ยอืมเราค่อนข้างแบบรับคำสั่งเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหนือพรหมลิขิตคือเขาลิขิตชีวิตให้เราค่ะ
เออ โอเค คำว่าเหนือพรหมลิขิตอ่ะคือผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ คุณเลือกกันเองอ่ะ
อืมอืมใช่
คุณเลือกเส้นทางกันเองอ่ะแล้วคือแล้วผลของการกระทำอ่ะมันก็เลยแบบว่า
ใช่ ตามที่คุณเลือก
ตามที่คุณเลือกเป็นโดมิโนเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าเราจะเติบโตในสังคมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเราเลือกที่เราเลือกชะตาของเราได้อะ
อืม ได้
คือโอเคพรหมลิขิตก็ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วว่าเราจะทำหรือไม่ทำหรือเราอยากให้ชีวิตเราไปในทางไหนอะ เราก็สามารถบังคับทิศทางของมันได้เราเลือกได้ค่ะ
มันเหนือพรหมลิขิตไปหมดในเรื่องในเรื่องนี้มันเหนือพรหมลิขิตไปหมดหมายถึงว่าแม้กระทั่งตัวผมซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
จริง
ควรจะต้องผมควรจะต้องมีบทบทในเรื่องนี้แค่แค่ห้าห้าห้าตอนหรืออาจจะอยู่แค่แปด อี พี แล้วผมต้องไปแล้วก็เป็นเรื่องเหนือพรหมลิขิต ที่ทำให้ผมอ่ะยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ไม่แทบไม่มีอะไรที่มันเหนือพรหมลิขิตไปจนรู้สึกว่ามันเป็นละครเป็นนิยายมันมีเหตุและผลของมันอยู่ครับ
เป็นยังไงคะความหมายเหนือพรหมลิขิตของนักแสดง ว่าแต่ หาพรหมลิขิตของตัวเองเจอกันหรือยังคะ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง